วีซ่าท่องเที่ยวนะคะ เพราะว่ามาออสเตรเลียนี่หลาย ๆ ท่านก็ให้ความสนใจเกี่ยวกับวีซ่าท่องเที่ยวนะคะ ที่ทำด้วยตัวเองนะคะ วันนี้เราจะมาพูดเกี่ยวกับการทำวีซ่าท่องเที่ยวด้วยตัวเองนะคะ มาทานมาม่าด้วยกันนะคะ อาหารร้อนๆนะคะ วันนี้ต้มมาม่าร้อนๆ วีซ่าท่องเที่ยวเพราะว่าเขาเพิ่งทำมานะคะ
วันนี้ฝนตกอ่ะ ทานมาม่า
เขาเรียกว่าแป้งหอมนะคะ หมอแป้งหอมนะคะเพิ่งเพิ่งทำมาเปลี่ยนจากนางแป้งแล้วเป็นแป้งหอมนะคะ
ได้หมดละ
<laughs> ก็คือเขาจะพูดเกี่ยวกับวีซ่าท่องเที่ยว อ่าเรามาพูดถึงขั้นตอนการทำเลยนะคะ ตอนแรกนี่โหลดแอปอะไรอะไรยังไงสมัครทางไหน
ตอนแรกก็สมัครไปที่ Immi Account ค่ะ แล้วก็สมัครใส่อีเมลเราเข้าไปนะคะ เป็นเว็บ Immigration ของออสเตรเลีย ก็ภาษาอังกฤษค่ะ
Immigration
ใช่ใช่
ของออสเตรเลียนะคะพิมพ์เข้าไปเลยค่ะ
ใช่ค่ะ
พิมพ์เข้าไปแล้วมันมันไปที่ไหนต่อทีนี้ เราจะเอารายละเอียดทุกขั้นตอนเลยนะคะ
เขาก็ให้เรากรอกไปตาม มีหัวข้อไหนบ้างเราก็กรอกไปตามหัวข้อนั้นเลยค่ะ
มันมันก็จะเด้งขึ้นมาใช่ไหม
ใช่ค่ะ แนบเอกสารที่ต้องแนบก็คือตามหัวข้อนั้นเลย
การ อืม อืม
เช่นตัวอย่างนะคะ เขาก็จะถามนะว่า ทะเบียนบ้าน เอ้ย บัตรประชาชนไทย แล้วก็แนบ แนะนำว่าให้เป็นสแกนเป็น พี ดี เอฟ ไป
อืมแต่เขาก็จะบอกอยู่แล้วเนาะ
ก็สแกนแนบ ใช่ค่ะ
เขาจะบอกว่าให้เป็น พี ดี เอฟ นะคะ
<coughs> อืม
พี ดีเอฟนี่มันมันจะไม่
จะง่าย
หมายถึงว่า document ของมันเนี่ย เอกสารของมันนี่มันมันจะยังคงเดิม
จะไม่เช้ง อ่ามันจะไม่เปลี่ยนรูป มันก็จะเป็น พี ดี เอฟ เอาเราโหลดไปแบบไหนก็จะยังเป็นแบบนั้นนะคะ
นี่นะคะ
อ่าทะเบียนบ้าน บัตรบัตรประชาชน สำเนาบัตรข้าราชการ หนังสือแนะนำตัวเอง อันนี้เขียนหนังสือแนะนำตัวเองด้วยนะคะว่าทำไมเราถึงอยากมาเที่ยวที่นี่ อยากมาเยี่ยมเยียนที่นี่ อืม
เขียนเสร็จแล้วไปยังไงต่อ เขาก็จะบอกให้เราไปพิมพ์ลายนิ้วมือใช่ไหม
ก็อัปเดตไปตาม อัปโหลดไปตามเอกสารที่เขาบอก
นานไหมเขาถึงบอกเราว่าให้ไปพิมพ์ลายนิ้วมือ
ไม่ พอเราอัปเดตเอกสารเสร็จเราก็กด submit ค่ะ submit คือกดยืนยันการสมัคร
จ่ายเงินตอนไหน
ก็ตอนนั้นเลย
ตอนตอนที่ submit ใช่ไหม
ใช่ค่ะ ประมาณตีเป็นกลมๆก็ ห้าพัน บาท พอ submit เสร็จปุ๊บเรียบร้อยสำเร็จ อีเมลก็จะแจ้งตึ้งกลับมาว่า ให้เราไปเก็บ bio เก็บลายนิ้วมือเพิ่ม
ไปเก็บที่ไหน
ศูนย์ วี เอฟ เอส ค่ะ จะแยกกันจากตัวนี้นะคะ
ที่ที่กทมนะคะมัน
ค่ะที่กทมตึกเบล
อืม
แถว แถวไหนเพิ่งจำไม่ได้แล้ว
สุขุมวิทไหม
ไม่ มันเปลี่ยนที่แล้วแม่ ตอนแม่เป็นสุขุมวิท
อืม เราต้องนัดหมายไหม ไปเก็บลายนิ้วมือ
ต้องนัดหมายค่ะ เขาจะเขียนไว้เลยสำสำหรับวีซ่าท่องเที่ยวหรือว่าเยี่ยมเยียนนะคะ เขาก็จะเขียนไว้เลยว่า คุณต้องไปเก็บลายนิ้วมือภายใน สิบสี่ สิบสี่ วัน สิบสี่ วันปฏิทินนะคะ ไม่เกี่ยวกับวันทำการไม่ทำการค่ะ เป็น สิบสี่ วันปฏิทินนะคะ
สิบสี่วันปฏิทินเราต้องไปตามนั้นนะคะ
อืม
อันนี้เขาเขาเขียนไปวันอื่น
ใช่ค่ะ
เขาก็เลยต้องมา
จองตั๋วเครื่องบินใหม่
จองตั๋วเครื่องบินใหม่เพื่อที่จะไปในวันที่เขากำหนดนะคะ สิบสี่วันที่เขากำหนด
แล้วก็นัดวันทำวันเก็บลายนิ้วมือใหม่ เอาง่ายๆก็คือเสียค่าโง่อะค่ะ เพราะว่าไม่ได้อ่านอีเมลก่อนให้ดี
อืม เขาจะมีอีเมลเตือนมานะคะ
อืม อืม
ว่าไปวันไหน
เราต้องอ่านอีเมลก่อน แต่อันนี้ก็ไม่ได้อ่านเพราะว่าไม่ได้คิดอะไรมากก็ไม่ได้ดูให้ดีอะค่ะ ว่าต้องภายใน สิบสี่ วันทำวันปฏิทิน ก็เลยจองไปวันที่ สิบห้า
ขอบพระคุณ Music Zone นะมิว Music Phone นะคะ ที่ทักทายเข้ามานะคะ ตอนนี้ก็เลยกำลังพูดถึงเรื่องการทำวีซ่าท่องเที่ยวมาที่นี่นะคะ เพื่อมันจะเป็นประโยชน์ต่อท่านผู้ชมบ้างนะคะ เพราะว่าเขามาวีซ่าท่องเที่ยว <coughs> แล้วนานไหมเขาถึงอนุมัติ
เจ็ด วันค่ะ หลังจากเก็บลายนิ้วมือ เจ็ด วันตามปฏิทินนะคะ ไม่เกี่ยวกับวันทำการเนาะ ของฝรั่งเขาจะไม่มีวันทำการอะไรอย่างนี้เนาะ
อืม เจ็ดวันเขาก็ได้รับการอนุมัติว่าให้เดินทางมาท่องเที่ยวที่นี่ได้นะคะ แต่ของเขาก็ <coughs> บังเอิญว่าเขามีงานงานที่ที่มันมั่นคงนะคะ เขาเป็นนางพยาบาลนะคะ
ลายากค่ะ มันเป็นอย่างแม่
<laughs> เวลาจะพูดคุยกับท่านผู้ชมนี่
เวลากินทีไรก็จะกระแอมนะคะ
<laughs> คอก็จะแห้งนะคะ
คอแห้งค่ะว่าไงโชโช Come on
มาเที่ยวบินอะไรเอ่ย มาออสเตรเลียเที่ยวบินอะไร
มีเยอะแยะสายการบินเลยค่ะ
สายการบินที่ตัวเองมา
ของหนูมาสิงคโปร์แอร์ไลน์
เออแล้วไปต่อเครื่องที่ไหนอะไรยังไง พูดถึงเรื่องการต่อเครื่องให้หน่อย เพราะว่าหลายๆท่านผู้ชมนี่ก็หนักใจเรื่องต่อเครื่องนะคะ
ต่อเครื่องไม่ยากเลยค่ะ ง่ายๆเลย เรามองหาคำว่า transfer ค่ะ transfer
ตัว T R A N นะคะ T R A N transfer
แล้วก็เดินตามป้าย transfer เลยค่ะ แล้วก็อย่าลืมเช็ก gate เช็ก gate ก่อนว่าเรา gate gate เนี่ยเลขเลขหมายเลขรหัสเที่ยวบินเราเลขนี้ gate อะไร แล้วก็ไปรอที่ gate ตามที่เขาบอกในบอร์ด Transfer Information เลยค่ะ ไม่ยาก
ไม่ยากอยู่แต่ว่าบางทีเราก็
เราคนรุ่นใหม่ด้วยแหละมั้งเราเลยไม่กลัว
คล้ายๆว่า คือคือเรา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 ต้องไปดูที่จอมอนิเตอร์มันค่ะคือเราเดินเข้าไปก็เหมือนเราไปเช็คอินครั้งแรกกันแหละ
อืมๆใช่ใช่ค่ะ ต่อเครื่องไม่ยากเลยค่ะบางบางท่านอาจจะกังวลเนาะแต่ว่าถ้าถามว่าชอบชอบต่อเครื่องมากกว่าบินตรงนะคะเพราะว่าหนึ่งด้วยด้วยราคาที่จริงๆก็ไม่ได้ถูกกว่านะก็เท่าๆกันแต่มันเหมือนเรามีเวลาที่เราได้ผ่อนคลายมากกว่าได้ลงมายืดแข้งยืดขาได้รอบ้างอย่างเงี้ยค่ะไม่ได้นั่งอยู่บนเครื่องแบบนานๆเลยทีเดียวอืม
อืม อันนี้เขามาลงที่
ถึงแล้ว
gate gate two โอ้ยไม่ใช่ terminal สองนะคะ terminal สองแล้วต้องไปต่อเครื่องไปไปขึ้นเครื่องที่ terminal สามเนาะก็เลยต้องนั่งรถบัสสองเขาเรียก Skytrain
อืม
สองต่อนะคะ เพราะว่า terminal สามพอไปถึงแล้วนี่มันก็จะไกลจะต้องขึ้นรถบัสอีกอย่างนี้นะคะ
ส่วนใหญ่ถ้าเดินทางมาจากเอเชียตะวันออกเฉียงใต้อะค่ะ พวกไทยอะไรประมาณเนี้ยก็จะลงที่ Terminal สองของสนามบินชางงีอยู่แล้ว แต่ถ้าจะเดินทางไปยุโรปเหมือนอเมริกาอะไรต่างๆ ส่วนใหญ่ก็จะเป็น Terminal สามแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นเพื่อความชัวร์ก็คือเราเช็คเลยค่ะว่าเราจะได้ Terminal ไหนนะคะ
เช็คทางไหนวิธีการเช็ค
เช็คที่เคาน์เตอร์แอร์ก็ได้หรือว่ามันก็จะมีป้ายบอกอยู่ค่ะ
เราเอาไอ้ number ของสายการบินเช็คใช่ไหม
ใช่ค่ะถูกต้อง
การบริการเป็นยังไง
ดีค่ะดีดีมากเขาก็บริการดีอยู่แล้วแหละเราก็ไม่ได้นั่งแบบ Business Class มาหรอกนะคะเราก็นั่ง Economy แต่คำว่า Economy ของเที่ยวบินระหว่างประเทศอะค่ะมันเบาะมันก็จะกว้างกว่าเที่ยวบินในประเทศอยู่ค่ะก็สบายได้ค่ะพักหลับได้อะไรดีเสิร์ฟอาหารทั้งวันทั้งคืนเลยค่ะกินอิ่ม
ต่อไปจะมีสายการบินที่เพิ่มขึ้นที่มาที่นี่เนาะมันก็จะมีมาเลเซียใช่ไหมมาเลเซีย
มาเลเซียมันมีอยู่แล้วแต่ว่ามันมันมันง่ายสำหรับเราก็คือตั๋วมันถูกกว่าสิงคโปร์อยู่นะนิดนึงมันแล้วแต่ช่วงแม่
ใช่ไหม อืม
แล้วก็เราต่อที่กัวลาลัมเปอร์กัวลาลัมเปอร์สนามบินมันไม่ได้กว้างเท่าชางงีมันก็น่าจะต่อง่ายกว่านะ
อืม
อืมชางงีนี่ถ้าไม่แข็งแรงนี่คือต่อต่อให้มี Skytrain ก็ตามถ้าไม่แข็งแรงก็คือเดินเป็นกิโลอยู่นะ
ไปหาสกายเทรนใช่ไหม
ใช่ค่ะใช่เดินแบบเยอะมากคือถ้าไม่แข็งแรงนี่คือไปเที่ยวไม่ได้
อืม
เพราะฉะนั้นต้องดูแลสุขภาพนะคะ
พอมาเที่ยวพอมาถึงแล้วมาเที่ยวที่นี่เป็นยังไงบ้างสถานที่ท่องเที่ยวของออสเตรเลียเยอะไหม
เยอะมากค่ะ มีพิพิธภัณฑ์ เราก็เหมือนได้มาเปิดหูเปิดตานะคะ ต้นไม้เขาอะค่ะ ต้นยูคาลิปตัสที่เนี่ย ต้นใหญ่มาก น่าจะอายุประมาณ ห้าร้อย ปีแล้ว
อืม ก็จะเป็นแบบ มัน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 แตกต่าง
Hold on แบมแบม
มันแตก <chuckles> มันแตกต่างจากไอ้ประเทศไทยเราอยู่นะ ประเภทต้นไม้ใบหญ้าหรือว่าภูมิประเทศมันก็จะเป็นแบบ
ใช่ค่ะ
เนินเขานะคะส่วนใหญ่ก็เนินเขา
เป็น Hill เป็นเนินเขานะคะ ทำให้มันมีความสวยงามเนาะ อันนี้ชอบออกกำลังกายนะคะ จะวิ่งทุกเช้า ก็เหมือนได้วิ่งขึ้นเขาลงเขา อย่างเงี้ยค่ะ ฝึกความอดทนดีมากเลยค่ะ แต่ว่าอาหารที่เนี่ย
อืม
ด้วยความที่สภาพภูมิอากาศเหมือนประเทศไทยนะคะ ก็จะเห็นบางบ้านเขาปลูกต้นมะม่วง ปลูกต้นกล้วย มีต้นมะนาว มี มีทุกอย่างที่เหมือนไทยค่ะ แต่อากาศเขาจะดีกว่านะคะ ก็คืออุณหภูมิประมาณ ยี่สิบถึงยี่สิบห้า องศานะคะช่วงนี้ ก็คืออากาศเหมือนเย็นสบายอยู่ในห้องแอร์ตลอดเลย ไม่ร้อนอบอ้าวเหมือนบ้านเรานะคะ อันนี้คือข้อดีของที่นี่ค่ะ ไม่ได้หนาวเย็นจนเกินไป
ไม่ค่อยมีฝุ่นไม่ค่อยมีฝุ่น
ฝุ่นไม่มีนะคะ
อืม
อืม
กอไผ่มีกอไผ่มีอะไรเหมือนบ้านเรานะคะ
มีกอไผ่แม่ได้ไปสับเอากอ ห หน่อไม้มาทำหน่อไม้ส้มไว้อยู่ค่ะ ผู้คนก็เป็นมิตรนะคะ เพราะว่าด้วยความที่ออสเตรเลียเป็น ส่วนใหญ่ก็จะมีแต่ผู้อพยพนะคะย้ายมาเนาะ ทำให้แบบมีความหลากหลายของเชื้อชาติ ก็ เขาก็น่ารักนะคะ มีความเป็นมิตร ดู Welcome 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 กว่าอัน
อืม welcome อยู่เขาก็น่ารักดีนะคะ
เออ
ถ้าท่านใดจะมาก็ <coughs> ศึกษาข้อมูลแบบง่ายๆแบบนี้แหละว่าการทำวีซ่าทำยังไงนะคะ
อืม
เพราะว่าหลายๆท่านอยากจะมานะคะ แล้วมันมีไหมวีซ่าทำงงทำงานน่ะ
หนูไม่รู้นะแม่หนูไม่ได้ศึกษาดู
ที่ออสเตรเลีย
แต่มันน่าจะเป็นอาชีพที่แบบเหมือนแพทย์พยาบาล อะไรอย่างเงี้ย แต่วีซาเกษตรออสเตรเลียหนู เท่าที่หนูดูไม่มีนะ
พวกที่มาทำเกษตรเข้ามายังไง
หนูไม่รู้
อืมอืม
คือเราไม่ชัวร์ค่ะ เราไม่กล้าพูด แต่เท่าที่ดูก็คือเรา
อืม
เรา มันจะต้องเป็นอาชีพที่แบบขาดแคลนน่ะค่ะ ซึ่งในแต่ละรัฐมันจะไม่เหมือนกันนะ ต้องเช็กตามรัฐ ๆ นั้น
อืมอืม
อือ ๆ
แต่แต่รู้ว่าเขามาอ่ามีแฟนฝรั่งแล้วเขาไปทำงานในอันนี้แหละทำงานการเกษตรรู้ละอืม
เขาอาจจะไม่ได้มาด้วยวีซาเกษตรแม่
ใช่เขามา
เพราะว่าวีซาเกษตรไม่มี
อันนี้
เขามาด้วยอาจจะวีซาแบบมาเที่ยว หรือว่าวีซาอะไรอย่างงี้ก็ได้ แล้วค่อยไปเปลี่ยน อย่างเงี้ย หนูว่านะ
อืม
อืม
แล้วการคมนาคมเวลาเราเข้าไปในเมืองเป็นยังไง
อ๋อ ที่บ้านนะคะก็จะห่างจากเมืองประมาณ สิบ กว่าโลค่ะ เขาก็จะมีรถบัสตลอดเลย รถบัสก็จะมาทุก ห้า นาที ทุก สิบ นาที ซึ่ง ห้า นาทีก็คือเป๊ะนะคะ ห้า นาทีจริง ๆ เพราะว่าเขาจะมีเลนรถบัสต่างหาก ที่ มันก็จะมีเลนที่เอาไว้แชร์กับรถคันอื่นด้วย
อืม
แต่ส่วนใหญ่เขาก็จะวิ่งไปในเลนรถบัสของเขา ทำให้รถบัสนั้นน่ะค่ะ มีการเคลื่อนตัวที่สะดวกสบาย ไม่ต้องมาติดอยู่กับรถอื่น จึงทำให้รถบัสนั้นตรงต่อเวลา แล้วก็ที่สังเกตนะคะ ที่นี่ไม่มีสะพานลอยค่ะ เวลาจะข้ามถนนก็คือต้องกดสัญญาณไฟนะคะ
อืม
แต่ว่าด้วยความที่ไม่มีสะพานลอย ซึ่งจริง ๆ โดยส่วนตัวนะคะมองว่าสะพานลอยอะ เวลาขึ้นถ้าคุณอายุเยอะอะค่ะ มันเป็นอะไรที่ขึ้นยากมากนะ อืม เขาวางแผนระเบียบประเทศเขาไว้ดีค่ะ เขาวางผังเมืองไว้ดีมาก อันนี้ก็ต้องชื่นชมเขานะคะ เขาเจริญมากค่ะ
ถ้าอยู่ตรงเอ่อเส้นทางใหญ่ๆนะมันจะมีที่ให้กดสำหรับคนข้ามคือคนเอ่อคนเดินเท้านี่ใช้ใช้พื้นที่ร่วมกันกับไอ้เจ้ากับคนขับรถนะคะกับรถอย่างนี้ก็คือพอถึงเวลาของเรากดไว้แล้วมันก็ถึงเวลาคนข้ามก็ได้ข้าม
อืม
แต่ถ้าเป็นทางเส้นทางเล็กๆเนี่ยคนเดินเท้านี่สามารถเดินข้ามไปแบบ คือไม่ จำเป็นจะต้องรออะไรมากมาย
Oh, it's nine o'clock, my uh,
หือ
What dear?
it's I've got a reminder, nine o'clock.
อ๋อ tomorrow. Oh, that's good, that's good.
Yes, and my and my thing is eight o'clock.
อะไรเหรอ?
ไปตรวจเท่าบวม
อ๋อ
ก็คือเราสามารถข้ามไปรถเขาจะดูดูเราเองนะคะเขาจะจอดให้เราถ้าอยู่ตรงที่ไม่ไม่มีไฟแดงอย่างนี้นะคะ
อือฮึ
เป็นเส้นทางเล็กๆที่เราจะข้ามอย่างนี้นะคะก็ถือว่าเขาเองก็ให้ความปลอดภัยสำหรับคนที่เดินเท้ามากนะคะ
แล้วก็ผู้คนคุณภาพชีวิตดีมาก คือถ้าสูงอายุก็เป็นสูงอายุที่ดูมีคุณภาพ ดูมีกิจกรรมที่ทำของตัวเองอะค่ะ ดูสามารถ
อืม
enjoy life ด้วยตัวของเขาเอง อา เพราะว่ามันมี มันเอื้ออะค่ะ มันเป็นสังคมที่เอื้อให้ผู้สูงอายุสามารถอยู่อาศัยได้ด้วยตัวเองด้วย
ผู้สูงอายุผู้พิการอย่างนี้นะคะผู้พิการก็ออกท่องเที่ยวไม่ได้อยู่กับบ้านเฉยๆเหมือนบ้านเราสักเท่าไหร่นะคะ
ใช่ค่ะ อืม
ผู้พิการเขาก็สามารถที่จะใช้ชีวิตร่วมกันในสังคมได้เป็นปกตินะคะ
ใช่ค่ะ ถูกต้อง
มีท่านผู้ชมบางท่านก็อยากให้ บุญญาภานี้เป็นทำงานด้านเอเอเจนซี่เราทำไม่ได้นะคะเอเจนซี่ให้มาเที่ยวอย่างนี้
เราไม่ชอบบริการคนเท่าไร <laughs>
ไม่เรา คือถ้าคำว่าเอเจนซี่จริงๆแล้วมัน
มันได้เฮ็ดหลายอย่างเดะ
มันมันก็มีคนทำอยู่นะคะ
ต้องเป็นคนดู๋เดะ ต้องเป็นคน entertain ซึ่งเราค่อนข้างเก็บตัวนะ
อืม คือเห็น เห็นอยู่ใน
อืม
Facebook เห็นอยู่ในกลุ่ม Facebook อ่ะมันมีพวกเอเจนซี่อยู่ เขาก็จะทั้งขับรถเก่งทั้งคือทุกอย่างอ่ะทุกอย่าง
อืม
เขาก็มีเครือข่ายของโรงแรมอย่างนี้นะคะ พาไปเที่ยว
อืม
ซึ่งสถานที่ท่องเที่ยวก็เยอะนะคะ
เยอะมากค่ะ
ก็ ไม่ไม่ไกลคือทุกที่ของเขามันคือถ้าเป็นเมืองเมืองไทยของเราเนาะถ้าอย่างเราอยู่ร้อยเอ็ดอย่างเราจะไปเที่ยวนี่เราต้องเดินไปเราต้องไปไกลอ่ะอันนี้ก็คืออยู่มุมไหนก็จะมีทะเลมีสวนมีภูเขาอะไรอย่างนี้นะคะมีป่าสำหรับท่องเที่ยวอยู่แล้ว
คมนาคมถึง อืม เป็นอะไร Turtle
เยอะแยะนะ
หือ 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 ขี้ดื้อ
คนไทยเราก็มีพอสมควรอยู่นะคะที่นี่ แต่คนที่มีเยอะก็คือพวกฟิลิปปินส์นะคะฟิลิปปินส์นี่เยอะแน่นอนแล้วก็อินเดียนะคะเวียดนามอย่างนี้
อืม อ้ออินเดียเยอะมาก
ขนาดวันพรุ่งนี้นี่
อือ ออกกำลังกายแม่
สามีฝรั่งของเราจะไปหาหมอนี่เขาก็จะไปหาหมอรู้สึกว่าจะเป็นคนอินเดียนะ
ออกกำลังกาย อ๋อ หมออินเดียเหรอคะอืม
ใช่
ดี ๆ ๆ
เขาก็ดูท่าทางใจดีอยู่
อืม ๆ <coughs> อ้าว ไอแล้ว ไอ
มันก็เป็นธรรมดา
จ้ะ
ขออภัยนะคะดื่มน้ำซะหน่อยนะคะขอขอบพระคุณท่านผู้ชมนะคะที่เข้ามารับชมนะคะเราเราไลฟ์ไปได้กี่นาทีแล้ว
ไม่รู้สิ สิบเจ็ด นาทีแม่ สิบแปดนาที
อืม สิบเจ็ดสิบแปดนาทีก็ได้ความรู้อยู่นะคะได้ความรู้พอสมควรอยู่ในการที่ทำวีซ่าท่องเที่ยวมาที่นี่นะคะ ถ้าเราไปจ้างเอเจนซี่ให้ทำมันมันราคาเท่าไหร่
สามพันห้าไหม ผ่านหรือไม่ผ่านเขาก็จะเอาราคาประมาณนี้ เพราะว่าจะผ่านหรือไม่ผ่านไม่ได้ไม่ได้ขึ้นอยู่กับเอเจนซี่นะ
อืม
ขึ้นอยู่กับเอกสารที่เราเตรียมให้เอเจนซี่ในการให้เขาอัปโหลดลงไป
อืม
อืม
ขึ้นอยู่กับความน่าเชื่อถือ
ใช่ แต่เขาก็จะแนะนำเราแหละมั้งว่าเราต้องทำอะไรมากขึ้นเพื่อให้แบบมันมีโอกาสผ่าน
อืม
เอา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 อือฮึอืมไม่ได้เอาปากมาแล้วไม่ได้เอาปากมาแล้ว
วันนี้เราก็ให้ความรู้มาเยอะแล้วเนาะ
ค่ะโถโถบ่ได้เอาปากมาเลยช่วงนี้เจ้าของอยู่ปากบ่ออกเลย
มันกะหูจักความคือหยังนี่ตัวเจ้าของบ่อยู่นี่อันธพาลอีหลี
อืมอยู่เป็นนะ อยู่เป็นมากเลยเอาอันแนวนี้ล่ะอันหนูบ่อยู่เรือนบักเกาเห่ายายแหมแม่
อืม
เราบ่เชื่อเลยแหมว่ามันจะเกิดเหตุการณ์นี้แหมบาดทีนี้น้าเพ็ญเลยโทรมา
มันชอบกินน้ำซุป
ยายไม่เอาน้าเพ็ญเลยโทรมา <coughs> ก็เลยเปิดกล้องให้ฟังได้ยินแต่เสียงบักเกาเห่าสิเอาตัวตายแหม <laughs> เราบ่เคยรู้เลยว่ามันเป็นจั่งซั้นแหมแม่เพราะว่าอยู่กับเรานี่มันเรียบร้อยนั่งแบบว่านั่งนั่งอยู่กับยายพู้นเดะไปซุกอยู่กับยายพู้นแหม
เออ อืม ดี
เออตอนยายนอนมันก็ไปนอนผ้าห่มนำยายแหมแต่พอเราบ่อยู่มันอาละวาดอย่างใหญ่อืม
สบายดีนะคะทุกท่านก็ขอขอบพระคุณนะคะที่เข้ามารับชมพวกเรานะคะช่องบุญญาภาพินิจพล Channel นะคะ
อือฮึจ้า
วันนี้ก็ทานอาหารง่ายๆนะคะเป็นแบบ noodle นะคะ
มาม่าค่ะ
มาม่านะคะมาม่า
เพราะว่าฝนตกมันอากาศเย็นๆก็เลยอยากกินอะไรอุ่นๆอร่อยอร่อยเขาบอกว่าซัมจางแม่เผ็ดมากว่าซั่นบ่เผ็ดจ่อยแต่ดีแล้วแหละ
มันง่าย อันนี้ไม่ได้ใส่อะไรเลยใช่ไหมก็ถือว่าอร่อยอยู่นะ เผ็ดมากสำหรับคนอันนี้
อืมเผ็ดมากว่าซั้นซัมยางซัมจังอืม
อืมถ้าทางเมืองไทยเราเขาก็ตื่นแต่เช้านะ
อืม
เจ็ดแปดเก้าสิบเจ็ดโมงเจ็ดโมงแล้วแหละวันนี้ฝนก็ตกเหมือนเคยนะคะเมื่อวานฝนก็ตกวันนี้ฝนก็กำลังตกนะคะแต่ก็ตกไม่แรงนะคะตกแบบพรำๆนะคะหวังว่าทุกท่านก็คงสบายดีกันทุกท่านนะคะ
แต่แม่เริ่มอาละวาดแล้วเริ่มอาละวาดแล้วเริ่มอาละวาดแล้ว
อยากกิน
โอเคเนาะ
เอาเอาไปล้างบาทที่นี่ ก็เอาใส่ตรงถังนั่นแหละ
แม่ขอบคุณท่านผู้ชมแม่หรือยัง
เออ เดี๋ยวยังไม่ลงไลฟ์เลยไป เอาไปล้างทีนี้ได้ความรู้แล้วนะคะ ในด้านการที่จะมา มาท่องเที่ยวที่นี่นะคะ สำหรับท่านผู้ชมที่จะมานะคะ
คุณบ๊อบอาบน้ำเหรอ
ใช่ วันละช่องมอน morning ครับ morning ค่ะ สวัสดีค่ะ ขอบพระคุณนะคะที่เข้ามารับชมนะคะ สบายดีนะคะ มอนวันละช่อง มี สร้างช่องหรือเปล่าเนาะวันละช่องนี่ เดี๋ยวลองดูก่อนนะคะ มีสิบโฟนด้วย แล้วก็วันละช่องนะคะ เดี๋ยวไปดูเพื่อนๆก่อนนะคะ ถ้าสร้างช่องก็จะได้กดติดตามนะคะ
โอ้ยหนาว
อันนี้อยู่ออสเตรเลียนะคะ อยู่ที่ออสเตรเลียค่ะ เสียงโทรทัศน์ก็จะดังหน่อยนะคะ มันเป็นเสียงเขาพูดภาษาอังกฤษนะคะ อะอากาศที่นี่ก็ ช่วงนี้ก็หนาวนะคะ ช่วงนี้ก็อากาศเย็น ตอนนี้เวลา สิบโมงสิบสองนาทีนะคะ เพราะว่าจะห่างจากประเทศไทยเราสามชั่วโมงนะคะ สบายดีนะคะ ขอบพระคุณนะคะที่ทักทายเข้ามา ดูดูซิว่าเพื่อนเปิด เพื่อนนี่เปิด จะได้ให้หลังคานะคะ วัน ละ ช่อง วันละช่อง น่าจะเปิด เจอแล้วนะคะ วันละช่องนี่ก็คือ เดี๋ยวจะเพิ่มหลังคาให้หนึ่งหนึ่งแผ่นนะคะ เพิ่มให้แล้วนะคะ พอดีเลย Music Phone เดี๋ยวไปที่ Music Phone ก่อน Music Phone โอ้ Music Phone นี่ คงไม่ได้เปิดช่องนะคะ วันละช่องไปที่มิตรภาพสำคัญเสมอครับ อ๋อ เจอแล้วนะคะ ก็ แอดไว้แล้วนะคะ
ตกอีกละ
ต้องขอขอบพระคุณทุกการรับฟังรับชมนะคะ วันนี้เราก็มาให้ความรู้เกี่ยวกับการทำวีซ่าท่องเที่ยวนะคะ วันนี้เราก็พอแต่เพียงเท่านี้นะคะ See you later bye bye goodbye สวัสดีค่ะ